ปั่นปันรัก ชลบุรี กับบรรยากาศสุดฟิน ด้านหลังเขาชีจันทร์นี่เองนะครับ เขายอดแหลมๆนะครับคือเขาชีจันทร์ นะครับ นี่คือเนินที่ เป็นเส้นทางที่อยู่ ด้านหลัง เขาชีจันทร์เชื่อมต่อกับสุริยาแลนด์นะครับเชื่อมต่อกับ สุขุมวิทได้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ในช่วงขึ้นเนิน <laughs> มันชิวๆเลยชิวๆเลย ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้เกียร์ช่วย เอาหน้าเล็กหลังใหญ่นะเวลาขึ้นเนินเนาะ จานหน้าเล็ก ด้านหลังให้ใหญ่ไล่หลังขึ้นไป นะครับ ถ้าจานหน้าใหญ่แล้วก็จะหนักนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ นู่นเขาชีจันทร์ โอ้ฟินมากฟินมาก บรรยากาศ ยามเช้าๆ ปั่น ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ของเมืองชลบุรี ปั่นท่องเที่ยว ด้วยเรี่ยวแรงเรา ที่ด้านหลังเขาชีจันทร์ นะครับ
รถแซงขวาครับ ข้างหน้าครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ เส้นทางปั่นที่สวยงาม ด้านหลังเขาชีจันทร์ นี่เลย เรื่อยๆครับเรื่อยๆช่วงนี้ เส้นทางสวยงาม บรรยากาศที่ มีหมอกปกคลุม มี ทิวเขา อ่างเก็บน้ำด้านล่างคืออ่างเก็บน้ำห้วยตู้ นะครับ ช่วงบางตอนประมาณนี้ <laughs> โอกาสดีของคน ปั่น นะครับมาเจอกัน คนรักปั่นมาเจอกัน ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองชลบุรีปี 68 ปีนี้นะครับ เขาชีจันทร์ เส้นทาง ที่หลายๆคนคุ้นเคย
ตามทันแล้ว
อ้าวมาแล้วน้องแตงมาแล้วมาขาแรงขาแรงอันนี้คือเส้นทางประจำของเขา <laughs> สุริยาแลนด์เชื่อมต่อไปยัง นะพื้นที่ด้านหน้าเขาชีจันทร์ สามแยกหนองจับเต่าวัดยานสังวรารามนะครับเส้นทางคุ้นเคยของเขาเลย น้องแตงนะครับยอดเยี่ยมมากๆอ่ะ บรรยากาศบางช่วงบางตอนมีเนิน ให้เล่น ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ อ่ะ นะครับ ทักษะของการขึ้นเนินนะครับ จำง่ายๆเอาหน้าเล็กไว้หลังใหญ่ ไล่หลังขึ้นไป ถ้าหนักแล้วก็ไล่หลังขึ้นไป นะครับอ่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆเส้นทางสวยงาม บรรยากาศสุดฟิน